ทุกคนวันนี้วันที่สิบสี่กุมภาใช่ไหม <laughs> วันวาเลนไทน์เขาก็จะซื้อดอกกุหลาบให้แฟนกันวลาก็ซื้อนี่ไง เนี่ย ดอกกุหลาบวลา เดี๋ยวจะเอาไปให้แฟนมาดูสีหน้ากันว่าแฟนวลาจะทำหน้ายังไง เนี่ยดอกกุหลาบต้องให้เขาจัดให้นะแต่ดอกบัวต้องมานั่งจัดเอง ลงทุนมากเลยเนี่ย สวยยัง กระดาษห่อไม่มีนะคะก็ใช้ ไอ้นี่แล้วกัน <laughs> ถุงร้อนใบใหญ่ เอามาตัดอะแดปเอา เดี๋ยวดูว่าจะออกมาเป็นยังไง นี่ ไอ้มันก็ไม่ได้ขี้เหร่เลยนะ <laughs> พอได้อยู่พอได้อยู่ ถุงร้อน ทำไปได้ ทุกคนเสร็จแล้วเดน นี่ <laughs> ก็พอใช้ได้อยู่ ดูดิโบไอกระตึงนึง ไม่มีโบเอริบบิ้นใหญ่ ก็เท่าที่ได้แหละ นี่ ป่ะเดี๋ยวเราจะเอาไปให้แฟนกันดูสิว่าจะทำหน้าตายังไง เมื่อได้ดอกไม้ช่อนี้ในวันวาเลนไทน์ ตอนนี้ว่าเราก็ถึงบ้านแล้ว แต่ว่าแฟนเรายังไม่กลับมา ก็เขายังเชื่อหน่อยมีเวลาได้เจ็บตัว นี่ เดี๋ยวเรา จะเอา ช่อนี้ ไปให้ก่อน <laughs> ดูสิว่าหน้าตาจะเป็นยังไง เมื่อได้รับ ช่อดอกบัวของเรา
อะไร ครับเอาว่าไง
ว่าไงเหรอ เขามีอะไรจะให้
ฮะ อะไรครับ อะไร แอะ มาอะไรอีกแล้ว
ท่านแน่
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เปลี่ยนอย่างนี้เหรอตาย เอ่อธูปเทียนไปไหนจ๊ะ
เกือบจะเอาพันมาใส่ให้แล้ว
โอ้ตายละตาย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 
นี่ พับเองกับมือเลยเนี่ย
เองกับมือด้วยเลยใช่ไหมคะ
ใช่
ตาย
บูชาสุดๆเลยอะ
อีกหน่อยต้องเป็นพวงมาลัยแล้วนะ
ชอบเปล่าชอบเปล่าทำเองหมดเลยเนี่ย
ขอบคุณค่ะ คุณครับขอบคุณมากยุคยุคประหยัดใช่ไหมจ๊ะ
ยุคประหยัดไงครับ
ค่ะ มาค่ะเข้ามาค่ะยุงเข้าบ้านค่ะ
ภารกิจสำเร็จไปแล้วเดี๋ยวจะเอาของจริงไปให้ละทีนี้
อ๋อคนชั่ว
ตาเอ๋
โอ้ย
เมื่อกี้แย่เล่นของจริงอยู่นี่
ตกใจ จ้า ขอบคุณค่ะไม่มีอะไรมาให้เลยอ่ะ
ไม่เป็นไรครับ
ไม่แป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง ให้ดอกไม้เขาใช่ไหม
ใช่
แมว ขอบคุณครับไม่มีอะไรจะให้เหมือนกันครับ พร้อมไหม
พร้อม อะไรเอ่ย
ฮะ
อะไรเอ่ย โถตังแม่ให้มา
ไม่ไม่ตังตังชานตังชานตังฉัน ฉันให้ ทางตังฉัน
ห้าร้อยบาท
ใช่
หูย ค่าไปซื้อดอกไม้ใช่ไหม
เปล่าค่ะเพราะไม่รู้ว่าจะว่าว่าจะซื้อให้นี่นา
เฮ้
ก็ไม่มีอะไรจะให้ไม่มีเวลาซื้อไงทำงาน
โอเค จะเอาไปซื้อของที่อยากได้
จ้ะ
เอาอะไรดีนะ หมูกระทะ
ไอเนี้ยไม่น่าไม่น่าจะถึงห้าร้อยอันเนี้ย
<laughs> ดอกบัวนู่นแพง
ดอกบัวแพง
นะช่อนะห้าร้อยทำเองกับมือ
เอาไม่ไม่ให้เป็นแบบไอ้พวกอะไรนะไอ้ไอ้พานอะไรนะไอ้ไหว้ครูอะ
อีกนิดนึงเนี่ยจะเอาพานแล้วก็เอาเข้าตอกดอกไม้แล้วแล้วก็มาขอขมาแล้ว
ธูปเทียน เขาตอก จ้ะ จ้ะปีหน้านะ
ปีหน้าเดี๋ยวจะใส่พานถวายให้เลย
จ้าขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ